Hallo, mein Sohn ist ein echter Hasip Hasip.
What is this?
Naja, er ist halt 50% Deutsch und 50% Thai. Das wird eine sehr unterhaltsame Kombination. Er isst gerne Kartoffeln und Klebreis. Ja, es wird gerade wieder ein bisschen kälter, ne? Also ich glaube, Sommer ist vorbei. Aber meinem kleinen Jungen macht das ja nichts. Der ist nicht so wie seine Mutter, die bei 25 Grad sagt, oh, kalt. Nein, nein. Mein kleiner Hasip Hasip. Okay, Fans. Hasip Hasip.
กลัวอะไรอ่ะลูก มันเป็นอะโวคาโด มันไม่น่ากลัวหรอกนี่เห็นไหม ไม่น่ากลัวเลย มันเป็นเปลือกลูก เปลือกอะโวคาโด โอ้ หนูไม่ชอบเหรอ หนูไม่ชอบเปลือกอะโวคาโด หนูมันไม่น่ากลัวเลย เห็นไหมนี่ หืม โอ้ ไม่ชอบ โอ้เอาออกไปไกลๆ นี่ลูกเต็มก็ได้ ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว ไม่ต้องกลัวลูก เอา ไม่ต้องกลัว ฟิลิก ฟิลิก มันนึกกลัวทำไมอ่ะลูก อ่ะ เอาออกไป เอาลูกนี้อ่ะ ลูกพีช เอากลัว เนี่ย อันนี้กินได้ลูก กินได้ มัมมัมมัมกินเลย เอา มา เออ อ่ะ เอาอะโวคาโด โอ้ ไม่เอา โอ้ทำไมอ่ะลูก ไม่น่ากลัวหรอก โอ้ มันเป็นอะโวคาโด โอ้ยลูกแม่ ลูกแม่ มันไม่น่ากลัว โอ้ โอเค อืม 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 อร่อยเนาะ เมื่อกี้หนูยังกินเนื้ออะโวคาโดอยู่เลยลูก มันน่ากลัวใช่ไหม <laughs> มันเหมือนตัวอะไรเนาะ น่ากลัวเนาะไป โอ้ย อาจจะกินขาคนก่อนนะ กินขาคนก่อนนะ กินขา โอเค เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บเหรอ เจ็บ สนุกเลยแม่เก็บอาหารที่ร่วงเนี่ย ลูกอะ สนุก นั่น ลูกสนุกแม่เหนื่อยเลย โอ้ย ว่า แต่แต่ใหม่ลูกแต่แต่ก่อน ไหนแต่แต่ให้ป้าเงาะดูก่อน แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ให้ป้าเงาะดูก่อนแล้ว แต่ เอาไหนไหนเฉยเลยแต่แต่ให้ป้าเงาะดูก่อน อ่ะแต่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  แต่แต่ ร้องเพลงเหรอลูก เอาร้องเพลง เอา แต่ แต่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  น้อยหน่อยน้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 อย น้อยน้อยให้คุณยายด้วย น้อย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  ไหนนะ น้อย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  น้อยแต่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  เออ อืม เนี่ย เออร้องเพลงเหรอลูก โอ้ร้องเพลง อ้าว น้ำลายไหลหมดเลย พี่ลีเนี่ย ชอบนะลูกชอบปิดปิดเปิดเปิดนี่ค่ะชอบหมุน หมุนเนี่ยค่ะ หมุนหมุนเห็นไหม หมุนอันนี้พ่อเพิ่นเอามาปิดไว้ค่ะบ่ให้ลูกจับ ว่านี่พึ่งข้างหม้อนะคะ ก็เลยให้เขาเล่นหน่อยนึง เป็นหมกหม้อค่ะ อุ่นหมกหม้อ แล้วก็อุ่นข้าวเหนียวค่ะ ของเมื่อคืน มาลูกนะ มา ปิดเลย ปุ๊ช ปิดเลย อันนี้ข้าวเหนียวเหลือเบอร์หนึ่งกับพ่อค่ะ อุ่นแป๊บเดียว แม่ปิดแล้วอันหนึ่งเหลือเปิดอันหนึ่งค่ะ หมุนหมุนอันมือหน่อยๆหมุน ปิดเลย ปิด เย้ ปิดเลย
Mein kleiner 50 50. Okay, Fans. 50 50.